สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมครับ มาอีกแล้วครับ หากระบะสวยๆมาฝากสมาชิกอีกแล้ว 4 ประตู Nissan Frontier นะครับ 3.0 เกียร์ธรรมดา ปี 2003 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ คันนี้ 139,000 บาทนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหาไว้ใช้งาน ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่รังสิตคลอง1นะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลย สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ปล่อยตามสภาพเลยนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่ไกลนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ก็จะได้ขอส่วนลดกันและก็ไว้เวลาช่วยตามงานนะครับ จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ ได้กระบะสวยๆเอาไปใช้งานกันนะครับสำหรับใครที่เน้นหากระบะนะครับ คันนี้ได้ 4 ประตูด้วยครับ และราคา 139,000 นี่ถือว่าแจ่มเลยครับ ไม่เชื่อลองเช็คลองคำนวณหาดูได้ครับสำหรับ Frontier นะครับ ตัวนี้มีริ้วรอยนะครับ แจ้งตามตรงปล่อยราคานี้ครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ขอส่วนลดกันได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ก็ถือว่าแจ่มเลยครับ ไม่มีผุนะครับ หลังคาเนียนๆสวยๆนะครับ กว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายใช้งานได้อึดทนครับสำหรับ Frontier เป็นที่รู้กันในสายกระบะครับ เป็นค่ายรองนะครับ แต่ความอึดทนทานไม่ได้เป็นรองใครครับ สวยกว้างนั่งสบาย เอาไปใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสมาชิกเป็นคนตัดสินใจนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอและกล้าการันตีการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ รับประกันว่าใช้งานได้จริง ใช้งานได้อึดทนไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ สวยเอาไปใช้งานได้เลยครับสำหรับใครที่ชอบกระบะ4ประตูและจัดทรงมานิดๆหน่อยๆคันนี้เหมาะมากๆครับ ในราคาแสนต้นๆก็ได้กระบะ4ประตูไปใช้งาน ลองคำนวณดูได้ครับ อย่าลืมนะครับ ไปดูรถทดลองขับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ จัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับ คล้ายๆ เวลาที่ท่านต้องการจะซื้อรถไปใช้ ไม่ต้องเดินทางไปเองครับ เราเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ไม่ต้องครับ เราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ ก็โทรเจรจาสอบถามค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับใครไม่ชอบพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ก็ค่อยไปหาเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้แรงราคาไม่แพงครับ เดิมๆหาดูใน Frontier คลับนั่นแหละครับ ของแต่งของเพิ่มของใช้อะไรมีถูกๆเยอะครับ สวยครับคันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้าแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก สำหรับใครที่กำลังหากระบะใช้งานแล้วได้ 4 ประตู ได้ความทนทาน ได้หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับสมาชิกได้แล้วนะครับ ลองเช็คนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวถ้าทำความสะอาดมันจะสวยกว่านี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาครับ จอด เอามาชี้เป้า เอามานำเสนอก่อนนะครับ ถ้าชอบโทรเลยนะครับ จะกดลิงก์ไลน์ขอวิดีโอคอลเพิ่มเติมได้ครับ กระบะสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอน รับประกันโครงสร้างครับ สวยสมบูรณ์ ใช้งานได้ดี อึดทน ใช้กันยาวๆครับ Frontier จัดทรงมานิดหน่อยนะครับ ถ้าชอบโทรเลยครับ